สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ บ้านเมยค่ะอยู่หน้าศาลนะคะ แม่ฮันนี่ศรีอีสานราชินีหมอลำค่ะวันนี้เราจะมานะคะมา ถวายเสียงค่ะแล้วก็เป็นการทำบุญหาแม่ฮันนี่ด้วยนะคะทำบุญอุทิศส่วนกุศลค่ะ หาแม่ฮันนี่แล้วเราก็สิมาบวงสรวงนำนะคะ เพราะว่า เฮาสิมาขอบมาบอกมากล่าวมาข่าวว่าเฮาเนี่ยได้นำกลอนลำของแม่ฮันนี่ไปใส่นะคะ ไปสืบไปสานเนาะนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ ทีมงานบ้านศรีวิไลค่ะนี่ค่ะบรรยากาศของงานนะ ทีมงานเราก็อยู่ห่มนี้นะคะ ทีมงานเราอยู่ห่มนี้กันหมดเลย <laughs> นับดูครับ พี่เจี๊ยบสวยไหมครับ สวยมากไหมครับ พี่เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบต้องพูดว่ายายเจี๊ยบนะคะ
พี่เจี๊ยบ
สวยไหมคะ
เอาพูดใหม่พี่เจี๊ยบเอาพูด พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบดังๆ
อุ้ยยายเจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบนั่นเอ้ย พี่เจี๊ยบ เร็ว
เอาที่สบายใจหลอด
พี่เจี๊ยบครับ
เจ้าข่อยจะดูว่าลูกข่อยได้แล้วเนาะ
ตอนนี้ตัวเนาะเวลาเอิญพี่เจี๊ยบแม่หนาตาแบบ พี่เจี๊ยบ
เจี๊ยบสวยไหมลูก
สวยนาน
พี่เจี๊ยบกับพี่ธิดาใครสวยกว่ากันลูก
น่ากลัว
ใครสวยกว่ากัน
ฮะ
ไม่น่าไม่น่ากลัว
อันทับดูครับ พี่เจี๊ยบกับพี่ธิดาใครสวยกว่ากันครับ พี่เจี๊ยบกับพี่ธิดาใครสวยกว่ากัน
แต่เรียกตัวร้านข่อยแต่บัดนี้ใครสวยกว่ากันลูกพี่เจี๊ยบนะ
ใครสวยกว่ากันเนาะ
ว่าสิคิดนะในการตอบนะ
พี่เจี๊ยบ คือเราสิเป็นคนที่ถนอมน้ำใจคนเห็นไหม
แม่น้องน้ำใจ
ถนอมน้ำใจ ถนอมน้ำใจ
พี่เจี๊ยบตัดภาพมาที่
ใครสวยนะ
ถามว่าใครสวยกว่ากันระหว่างพี่ดารากับพี่เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบก็สวยนะลูกเนาะ เนาะ
พี่เจี๊ยบน่ะซีนสวย
พี่เจี๊ยบสวยน้อยกว่าพี่ธิดานิดเดียวเนาะเนาะ สวยนิดเดียวเนาะลูกเนาะสวยน้อยกว่านิดเดียวเนาะ
พี่เคสวยไหมคะ
พี่เคสวยไหม
สวยอยู่แล้ว
พี่เจี๊ยบเลิกแล้วค่ะ
พี่
พี่ดารา
พี่ธิดาลาว โอ้ย นับโดตื่นตั้งแต่ตีไหนนี่ลูก ฮะ ตื่นตีไหนนะคะ ตีนี้โอ้ยแต่ได้ตรวจบอกไก่นึง ปวดหัวมากเลยอ่ะ
ช่องยูทูบหมองม่วนเรคคอร์ดครับ หมองม่วน
ตื่นตีไหนตีนี้
ปีนี้แล้ว
ตีนี้
ตื่นปีนี้
หมองม่วนครับ ภาษาอีสาน
เจี๊ยบพี่เจี๊ยบก็สวยว่าซั่น คนที่สิภูมิใจเขาก็ต้องกินกันได้นะลูกเด้อ
ว้าย
ตักเลยนับดู
บ่ได้ไปทางไหนได้ไหนก็ต้องเอิ้นพี่เด้บ่ได้ยิกโลด บ่เอิ้นพี่ยิกเลยได้อเนาะสำหรับ
มีการคู่
มีการ หน้าบานเลยพี่เจี๊ยบหน้าบานเลยเห็นไหม เฮ้ยตัวอายุได้อีก10 ปีไปได้นี่
มาอยู่บนเลยเนาะ
ตาสั่ง
เดือนอยู่บนอยู่คนใหญ่
โอ้ยบ่ว่าเหรอ เอา ทรงผมข่อยก็เป็นจังซี่
พี่คืออะไรเนี่ย
ใครอ่ะ
นับดู
นับโดหล่อไหมครับ หล่อมากเลยนะ นับโดก็หล่อพี่ธิดาก็สวย โอ้คือกันตัวละ
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม
อ่ะยิ้มยิ้มก่อนยิ้มหล่อๆก่อน เอา คือมีกุมารหยักอยู่ข้างหลัง
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม
เออเจ้ากัดคนวันนะ
อ่ะยิ้มแบบเต็มหน้าไม่เจ็บไหม
นะ
ยิ้มแบบเต็มหน้า
ผลิตบ่เลิกนะเย้ย
กุมารหยัก
ไม่เหมือนกันจังเลยเหมือนกันเลย
อ่ะช้อมเพลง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 สิ
น่ะ ร้องเพลงพี่ดาก็เป็นเหมือน
ร้องดัง
นะ
ๆแบบออม
ร้องเพลงพี่ดาก็เป็น
จากคันตาว่า
ตาหวังนะคะ
ตามหวังบ่แม่นตาหวังเลย
จะไม่พันตาหวัง
หืมเป็นไหนเขิน นับโดนับโดร้องเพลงพี่เจี๊ยบได้ไหมล่ะ เร็วๆว้า
ไม่เอา
โอ้ย เอาถ้าร้องเพลงพี่เจี๊ยบได้พี่เจี๊ยบให้แบงค์แดงๆแบงค์หนึ่งเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วๆเอาเร็วๆร้องได้ไหมเนาะ
อะไรเนาะ
พี่เจี๊ยบ จะมาถวดจังได
เพลงอะไรของทวดเจี๊ยบเนาะ
ตายแล้วร้านข่อยร้านข่อยร้านข่อยเฮ้ยมาสั่นหมอลำหมอลำหน่อยหมอลำรูปรอเขาก็มาสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มานานหรือยังคะ สวัสดีค่ะ อุ้ยอันมาสากก็มูก็เลยหัวก็เห็นหัวก็เลยทักทายกัน สวัสดีนะครับ เก่งนะนี่ โอ้ย น้องอื้อเขาก็มี
ธิดามันเป็นมัก
ยิ้มหน่อยค่ะ เพิ่นเบิ่งแบบงงๆเลยเนี่ย
โค วินาศตุมาเทภวัตวันตรายโยสุขีเทียกายุโกภวะภิวันทนาสีเวสนิจังวุธาปจาย